สวัสดีครับทุกคนนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของ iphilipcruz นะครับ วันนี้ฟิลิปก็อยากจะมาแนะนำ gadget ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คืออะแดปเตอร์ชาร์จจาก baseus นั่นเองครับ ถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่าอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้มีดียังไง ไปชมกันเลยครับ ก่อนที่ฟิกจะไปแนะนำ gadget ตัวนี้นะครับฟิกก็อยากจะมาเท้าความก่อนแล้วกันครับว่าอะไรคือสาเหตุที่ฟิกอยากจะมาแนะนำ gadget ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือฟิกเนี่ยพกตัว iPhone แล้วก็ตัว iPad Pro ไปทำงานข้างนอก ซึ่งหลายคนจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตัว iPhone กับ iPad Pro เนี่ยเขามีพอร์ตชาร์จที่ไม่เหมือนกันเลย อย่างตัว iPhone เนี่ยเขาก็จะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Lightning ส่วนตัว iPad Pro เนี่ยก็จะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ USB-C ถึงแม้ว่าตัว iPhone 11 Pro เนี่ยเขาจะมีพอร์ตชาร์จจาก Lightning ไป USB-C แต่ฟิกก็ไม่ได้พกสายชาร์จตัวนี้ออกไป เพราะบางทีเนี่ยอยากจะชาร์จตัว iPhone กับตัว power bank ซึ่งตัว power bank เนี่ยเขาจะมีพอร์ตชาร์จแบบ USB-A ปกติทั่วๆไปเลย ดังนั้นน่ะฟิกก็จะต้องพกสายชาร์จแบบ Lightning ไป USB-A นั่นเองครับ อย่างที่2นะครับฟิกไม่อยากจะพก2อะแดปเตอร์เวลาที่ต้องการจะชาร์จ 2 อุปกรณ์นี้พร้อมๆกันนะฮะ เพราะอย่างตัว iPad Pro เนี่ยเขาจะเป็นจะต้องใช้อะแดปเตอร์ Fast Charge ในการชาร์จนะครับเพราะว่าเวลาทำงานหนักๆ อย่างตัดต่อวิดีโอต่างๆ พวกนี้เนี่ยถ้าใช้พอร์ตชาร์จแบบธรรมดาเนี่ยมันไม่เข้าแน่นอน ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องใช้แบบ Fast Charge ในการช่วย เพื่อให้สามารถชาร์จแบตเข้าตัว iPad Pro นั่นเอง ดังนั้นน่ะมันก็จะต้องพก2อะแดปเตอร์ไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือสาเหตุที่ฟิลิปก็เลยมองหาอะแดปเตอร์ที่จะมาช่วยตอบโจทย์ในการแค่พกแค่1อะแดปเตอร์ที่สามารถจะใช้ทั้งกับ USB-A และก็ USB-C ได้นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปแกะกล่องเจ้าอะแดปเตอร์จาก baseus ไปพร้อมกันเลยครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จจาก baseus นะครับ ซึ่งสามารถชาร์จรองรับการชาร์จแบบ 60 วัตต์ได้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ก็คือเป็น USB-C USB-A ถึง 2 พอร์ตนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมกันเลย แกะออกมาอย่างแรกนะครับ เราก็จะเจอนี่ครับตัวคู่มือนะครับที่จะให้เราได้อ่านกันนะฮะนี่นะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ขนาดไซส์ของมันนะครับก็ถือว่าไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ก็ถือว่าพกกันพากันได้อยู่นะ น้ำหนักเนี่ยก็ไม่หนักมากนะครับ สำหรับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือจะมีสีขาวแล้วก็มีตัวสีดำนะครับฟิลิปเอาสีขาวมานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสวยดีนะครับ จริงๆแล้วเป็นคนชอบสีดำแหละ แต่สีขาวดูน่าจะสวยกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวปลั๊กเสียบนะครับ มันสามารถพับเก็บได้แบบนี้นี่ มันสามารถที่จะพับเก็บได้นะครับ นี่ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีพอร์ต USB-C 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ USB-A อีก 2 พอร์ตนะครับ มาเดี๋ยวเราแกะอันนี้ไปพร้อมกันเลย นี่ก็เท่ากับว่าเราสามารถชาร์จได้ถึง 3 อุปกรณ์อ่ะก็คือทั้ง USB-A นะครับได้ 2 อัน แล้วก็ตัว USB-C ได้อีก 1 อันนะครับ นี่ แล้วก็ปลั๊กเสียบนะครับ นี่นะฮะหน้าตาของมันถือว่าดีอยู่นะหน้าตามันค่อนข้างจะน่าใช้ดี แล้วก็ตัวปลั๊กนะครับ มันสามารถพับเก็บได้แบบนี้เลย เนี่ยดีนะ ถือว่าดีมาก แล้วก็มีพลาสติกหุ้มมานะครับ แล้วก็สามารถจะแกะพลาสติกหุ้มก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่ามันจะชาร์จตัว iPad Pro ได้ไหม อันนี้เราจะมาลองเสียบกันนะครับ อันนี้ก็คือพอร์ต USB-C นะครับ ก็สามารถเสียบได้นะครับ นี่ แล้วก็ตัว USB-A นี่ ใส่ถูกไหม นี่เห็นไหมครับ สามารถชาร์จได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มจะชาร์จแค่ตัว iPad Pro อย่างเดียวแล้วกันเนาะ เพราะว่าตัว iPhone นะครับฟิล์มใช้อยู่นะฮะ ใช้ในการอัดวิดีโอนะครับ โอเค เดี๋ยวเสียบปลั๊กเลย ชาร์จได้นะครับ ก็สามารถชาร์จได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบชาร์จใหม่แล้วกันนะ ปึ๊บ นี่นะฮะ ก็คือสามารถชาร์จได้นะครับ และนี่นะครับก็คือการแนะนำ gadget ที่น่าสนใจอย่างหัวชาร์จ Fast Charge จาก baseus นั่นเองครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ iphilipcruz ด้วยกันนะครับ เพื่อที่ครั้งหน้าเนี่ยฟิตจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับครั้งหน้าเนี่ยมีอะไรเจ๋งๆ หรือมีอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำอีกเนี่ยฟิตก็จะทำคลิปมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ยังไงวันนี้ฟิลิปเองก็ต้องขอไปก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบายทุกๆคนด้วยนะครับบ๊ายบาย